สวัสดีครับเนี่ยนี่ก็คือรายการคุยกับเขาโดนเหล่ากระบาลเฉยนะฮะมันเป็นรายการใหม่ที่คิดชื่อได้ไงก็ไม่รู้ <laughs> เพิ่งคิดได้เมื่อกี้นี่เองแล้วตอนนี้เวลา จะ 5 ทุ่มครึ่งแล้วซึ่ง ผมเพิ่งอาบน้ำเสร็จดูสภาพดิเย็ดแค่อย่าเพิ่งบอกว่ากูไม่อาบน้ำนะกูอาบน้ำแล้วนะ และขออภัยในคำหยาบ ทุกคำหยาบที่ผมพูดออกมานะเวลานี้ด้วยนะครับแล้วก็ในคลิปด้วยนะวันนี้ผมก็มีเรื่องจะมาโม้ไว้ซึ่งวันนี้ผมก็อยากจะกินขนมปังแล้วบังเอิญน้องมันอยากกินโกโก้ใช่ไหม ผมก็เลยว่าจะออกไปซื้อโกโก้แต่ก็บอกว่าถ้าไม่มีโกโก้จะเอาอะไรไหม ก็ มันก็เอา ขนมปังแยมสตรอเบอรี่ของโปรดมันแล้วนะเพราะว่ามันเคยกินอยู่รอบหนึ่งร้านที่ผมเคยรีวิวอ่ะ2คลิปและ EP ด้วยอย่าลืมเข้าไปดูกันด้วยล่ะ <laughs> ขายของกันอย่างนี้ได้เหรอโอเคเข้ามาเข้าเรื่องของเรากันต่อนะครับแล้วผมก็ช่วงนั้นอ่ะคือประมาณทุ่มกว่าๆละ ด้วยความที่ผมอยากกิน ขนมปัง อะไรวะสั่งไส้สังขยาซึ่งร้านนั้นมันมีอยู่มันเป็นปังปิ้งผมก็เลยบอกว่าเอาอะไรไหมเอาโกโก้ไหมเอากะปี้เอาโกโก้นะถ้าไม่มีโกโก้ก็เอา แล้วเสียงกูเป็นอะไรเนี่ยไอ้บ้า มันจะเอาแยมสตรอเบอรี่ ขนมปังแยมสตรอเบอรี่นั่นแหละก็ผมก็เลยเอาไปซื้อแล้ว มันฝนมันก็ปรอยๆด้วยความอยากกินผมก็เลยเอาไปซื้อแล้วทีนี้เขาบอกว่ามีเมนูใหม่ขึ้นมาคือพริกเผา หมูหยองอะไรอย่างเงี้ยผมก็เลยน่าลองว่ะก็ลองไปดู ไปถึงร้านปุ๊บโห บอกเลยนะว่าสุดติ่งกระดิ่งแมวร้านเขาขายอยู่ใน เรียกว่าหลบฝนเอาละกันถ้าพูดง่ายๆคือหลบฝนนะก็เลยไปสั่งเขาบอกว่าพี่ครับเอาตอนแรกผมจะกินชาไทยสังขยาแล้วก็แยมสตรอเบอรี่เปิ้ลชาไทยไม่มีครับแล้วก็เลยต้องไปซื้อแยมสตรอเบอรี่แล้วก็ สังขยา แล้วก็เมนูใหม่ของเขาพริกเผาหมูหยองอะไรประมาณเนี้ย ผมก็ไปซื้อเสร็จไว้หลังจากนั้นปุ๊บ ก็ช่วงเวลานั้นผมไม่รู้ไงว่าผมต้องแยกกล่องออกมาเพราะว่าคือสามไส้นั้นมันรวมอยู่ด้วยกันไงมันคงเป็นความผิดพลาดของผมเองด้วยไว้ที่ไม่ได้บอกเขาว่าแยกครับเขาถามแล้วนะแยกครับแยกไหมคะเอาลงกันไปเลยไหมผมตอบไปเลยว่าใช่ซึ่งคิดไม่ทันไง นั่นแหละหลังจากนั้นผมซื้อเสร็จใช่ปะเสร็จปุ๊บผมก็กลับมาบ้านเว้ยแล้วก็ยื่นให้น้องกินน้องแม่งไม่กินพอน้องมันหน่อยเพราะว่าพี่น่าจะเอาแยกกล่องมาทำไมกูโง่อย่างนี้วะ มันเป็นความผิดผมด้วยส่วนหนึ่งแหละเพราะว่านั่นแหละ <laughs> แล้วก็ นะผมก็ ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราก็กินของสังขยาของเราก็ได้นะเว้ยก็กินสังขยาเสร็จโอ้โหพระเจ้าโคตรอร่อย แบบสังขยานี่ผมชอบสังขยาสุดละอร่อยมากหวานเจ็บผลสุดท้ายผมก็กินสตรอเบอรี่ของมันไปนิดนึง กินของไอเขาเรียกว่าอะไรนะ พริกเผาหมูหยองไปนิดนึงคือมันอัดเป็น3ชั้นอะคือข้างในนั้นมันจะรวมไปด้วยพริกเผาหมูหยองเอย ยำสตรอเบอรี่เอยแล้วก็สังขยาคือมันรวมๆมันก็มันไม่ค่อยเข้ากันอะมันไม่เข้ากันเลยถ้าพูดง่ายๆคือแม่งเปรี้ยวเดี๋ยวหวานเดี๋ยวเค็มอันนั้นช่างมันไม่เป็นไร ผมกินก็กินเสร็จตอนแรกผมไปง้อน้องผมในห้องไงมันก็ดิงเชิงผมไม่กินไม่กินบอกว่า กินนะอุตส่าห์ซื้อมาแล้วซื้อมานะในราคาที่35 บาทโอ้เย็ดเข้ คือไม่เท่าไหร่ไงก็อยากกินก็เลยให้น้องมันกินไปไม่รู้ว่ามันกินเสร็จหรือยังนะไม่รู้ว่ามันกินหมดแล้วนะตั้งแต่ทุ่มหรือ2 ทุ่มอ่ะ <laughs> น่าจะกินหมดแล้วล่ะสำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากครับผมแค่มาบ่นให้ฟังเฉยๆสำหรับแล้วก็รอติดตาม EP หน้าด้วยนะ ถ้าชอบสไตล์การพูดของผมนะครับแนะนำนะครับให้ไปฟังเยอะๆฟังอะไรฟังในไลฟ์ผมเยอะๆผมมีไลฟ์ทาง Facebook ส่วนตัวด้วยนะก็อย่าลืมไปดูเข้าไปไลค์ไปแชร์เราไปเข้าไปพูดคุยกันได้นะสำหรับวันนี้ไม่มีพูดเยอะแล้วเจ็บคอ ไปละสำหรับเดือนนี้ Good night ครับสวัสดีครับบ๊ายบายจุ๊บจุ๊บ